ค่ะ
เจมี่บูเฮอร์
เจมี่ บูเฮอร์ค่ะ
หมอดูชื่อดังทาง TikTok
<laughs>
แล้วตอนนี้เหมือนคนจะจำเป็นหมอดูไปแล้ว
เป็นชื่อดังเหรอ จริงเหรอคนรู้จักใช่ไหมเพราะมันช่องเล็กๆมากๆเลยอะค่ะ
ไม่เพราะว่าเรายังไม่ได้กลับมาแสดงไง
ใช่ใช่
เด็กเด็กที่เกิดโทษทีนะเด็กที่เกิดมารุ่นหลังก็อาจจะนึกไม่ออกว่าเป็นนักแสดง
ใช่ใช่เด็กรุ่นใหม่ๆ Gen Z Gen อะไรแบบเนี้ยก็จะรู้จักเจมี่ในอีกบทบาทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้มาได้มางานเปิดตัว มานีมานะ
ใช่ค่ะ
เราก็เรียนมาเหมือนกันเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงที่ได้เป็นหนัง
มานีมานะนี่รุ่นสุดท้ายนะ
อ๋อเหรอรุ่นสุดท้ายเหรอ
ปิติชูใจเนี่ยเออรุ่นใหม่ๆเขาไม่มีนะคะเขาไม่รู้จักมานีมานะ
ใช่
เออ
ก็น่าดูเนาะ
<laughs> ก็ดีใช่น่าดูมากนะคะมันจะเป็นเหมือนกับว่าการ flashback ไปอยู่ที่บรรยากาศเก่าๆด้วยนะคะว่าเออสมัยนู้นเขาเรียนกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
ครับผมแล้วมาให้กำลังใจเพื่อนนักแสดงคนไหนไหมมีแต่รุ่นมีรุ่นเดียวกันนิดนึง
<laughs> ค่ะก็ให้กำลังใจทุกคนเลยนะคะทั้งทีมงานทีมสร้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือกว่าจะได้หนังภาพยนตร์มาอีก เรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะเรียกว่าเขาทุ่มเทเอาชีวิตของเขาอะนะคะทั้งตั้งแต่คนเขียนบทเลยนะคะทุกอย่างคือแบบเอาประสบการณ์ของตัวเองออกมาเขียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานหนังไทยหรือว่าหนังทุกเรื่องอะน่าดูหมดสำหรับเจมี่ค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับมีกิจการอาชีพอื่นอีกไหมช่วงนี้
ก็ทำช่องอย่างที่ทราบนะคะก็คือ Sweet Lemon Sweet Lemon น่ะนะคะ ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของดูไพ่ทาโร่นะคะแล้วก็มีดูเบอร์โทรศัพท์ด้วยทำนายเบอร์โทรศัพท์แบบนี้ค่ะ
ครับผมแล้วกับการแสดงล่ะเราห่างไป 10 ปีได้ไหม
การแสดง ได้เลยค่ะการแสดงเนี่ยไม่ได้รับรับเรื่องล่าสุดเนี่ยประมาณปี53 2553นานมากนะ ก็15ปีได้
เป็นเพราะว่า
แต่หลังจากนั้นก็มีติดต่อยิ่งตอนปี57เนี่ยติดต่อเข้ามาหลายเรื่องนะคะ
อันนี้เบาๆเนอะเราไม่อยากพลาดพิง คือเรายังไม่อยากรับเองหรือว่า มันยังมีผู้ใหญ่คนไหนบล็อกเราอยู่หรือเปล่าเราเลยไม่รับ
ไม่มีใครบล็อกหรอกไม่มีใครบล็อกเพราะว่างาน ละครเนี่ยมันเป็นงานที่เป็นงานศิลปะนะคะทุกคนก็จะต้องเหมือนกับว่าดูกระแสเป็นหลักดูความต้องการของ ประชาชนเป็นหลักว่าเขาอยากดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อืม ก็คือก็ไม่แน่ก็อาจจะมีก็ได้แต่ต้องขอดูก่อนใช่ไหม
ไม่หรอกคือเจมี่รู้สึกว่า มันหลายๆหลายๆเรื่องนะพี่การเล่นละครเนี่ยมันไม่ใช่แบบฉันตื่นเช้าแล้วฉันก็ไปแบบ แต่งหน้าพูดหน้ากล้องมันไม่ใช่คือเราต้องพร้อมมากๆนะคะเหมือนกับนักกีฬาโอลิมปิกแบบนั้นเลยนะคะตรงที่ว่า ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะไป ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเจมี่ก็ยังไม่ ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองยังอยากแบบไปฟิตขนาดนั้นคือหนึ่งเราต้องลดความอ้วนลดความอ้วนสองเราต้องทำการบ้านหนักมากแล้วโดยการที่เราร้างลามานานขนาดเนี้ยพี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเล่นละครเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเล่นเก่ง ถ้าอยู่แบบหยุดเหมือนนักกีฬาฝีมือจะกลับไปเหมือนเดิมอะมันต้องใช้เวลามากๆอืม
อืมก็เลย
เลยรู้สึกว่าไม่อยากเหนื่อยอะยังไม่อยากเหนื่อยขนาดนั้น เออ
แล้วก็การเป็น
มันเหนื่อยมากนะคะเล่นละครอะอืม
เข้าใจครับ แล้วก็การเป็น Influ แบบตอนนี้มี YouTube ด้วยไหมครับ
ไม่มียูทูบไม่มีอะไรเลยไม่รู้จักเล่นเล่นยังไงไม่รู้จัก <chuckles>
ก็เลยเป็น Tiktoker สาวท่านหนึ่ง
TikToker <chuckles>
แบบวัยรุ่นมากเลยแล้วก็แบบว่ายังอยู่กับโลกปัจจุบันเด็กๆเด็กๆตาม TikTok รู้จักแน่นอนแหละ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วทีนี้ก็เลยเป็นไปทางนี้ไปเนาะ
ใช่ๆอะฮะ
อืม
มันเพราะว่าSocial Media กับทีวีอะไรเงี้ยมันก็คนละสายกันอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
คนสวยหมอดูใจบุญด้วย หัวใจว่างไหมครับตอนนี้
หัวใจไม่ว่างนะคะมีน้องแมวหลายตัวเลย
เป็นน้องแมวไปเนาะ
ค่ะใช่
เรียกว่าเป็นทาสแมวอีกคนหนึ่ง
เป็นทาสแมวมากเลย
กี่ตัวครับมีพันธุ์อะไรบ้าง
5ตัว เป็นเคยมี Norwegian Forest ตัวหนึ่งนะคะเป็นขนฟูเลยแล้วมันก็ตุยเย่ไปนะคะตอนนี้ก็จะเอาแบบแมวที่แบบว่า อยู่ข้างทางโดนเขากัดโดนเขาตีอะไรอย่างเงี้ยเอากลับมาเลี้ยงใช่ตอนนี้มีอยู่5ตัวค่ะ
ว่าคนเลี้ยงแมวได้นี่ ใจเย็นสุดๆแล้วก็เข้าใจธรรมชาติแมวเนาะ
คนเลี้ยงแมวได้ต้องมีความแบบว่าอบอุ่นอบอุ่นขั้นสุดนะเพราะแมวเนี่ยไม่ได้เลี้ยงแบบ เอาอาหารเอากับข้าวให้เขาอย่างเดียวนะคะเราต้องดูแลประคบประหงมจิตใจด้วยประดุจดั่งแบบเด็กแบเบาะอย่างเงี้ยใช่ไม่งั้นเขาจะดื้อพี่แมวเขาจะดื้อ
แล้วแมวถามแบบซื่อๆเลยกับคนที่ไม่ค่อยเคยเลี้ยงแมวอย่างแมวคนไม่เคยเลี้ยงอย่างเงี้ยคือทำยังไงให้เขาอยู่กับบ้านบางทีเขาบอกแมวตัวผู้หรืออะไรมันจะต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเราต้องทำกรง ระเบียงปุ๊บเนี่ยต้องติดกรงขึ้นมาหมดเลยแล้วก็เลี้ยงแบบปิดมันจะเป็นเลี้ยงแบบปิดกับเลี้ยงแบบเปิดเปิดก็คืออยากมาเมื่อไหร่มาจะเอาไปไหนก็ไปอันเนี้ยจะติดโรคง่ายแล้วก็จะดื้อจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเลี้ยงแบบปิดเนี่ยก็คืออยู่แค่ในเขตบ้านของเรา
อืม ครับผมก็ต้องปิดกันไปเนาะแล้วก็ค่อยๆลูกล่อลูกชนเข้าไป บางทีเขาต้องร้องออกอยากออกบ้างแหละเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ แล้วนี่ก็ในแวดวงก็ยังเห็นกันอยู่เพียงแต่งานแสดงขอพักก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้แบบมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับกิจการ
ก็มีธุรกิจมีเกี่ยวกับครีมอะไรอย่างเงี้ยเออครีมทาผิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่จริงๆไม่ทำมาตั้งแต่ปี52แล้ว
ทำยังไงเราจะบอกอยู่หุ่นหน้าผิว เหมือนเดิมเลย
ใช่ค่ะก็คือแบบดูแลตัวเองเรื่องบัตรกินผิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอไม่ได้เป็นนักแสดงแล้ว นอนเต็มที่เลย
นอนเต็มที่
พักผ่อนเป็นเวลากว่า
จริง
กินด้วย
ถ้าเกิดว่า10 ปีที่ผ่านมาแบบเล่นละครตื่นตี 5เข้ากองนะคะปัจจุบันนี้ไม่สวยแบบนี้ พี่ถามว่านี่สวยแล้วใช่ไหม
คือดูเด็กกว่าวัยด้วยแล้วก็ดูเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย10เราไม่เจอกัน10 ปีแบบเหมือนเดิมเลยอ่ะ
คือยังไงรู้ป่ะเจมี่เป็นคนที่ไม่ผอมมากคนที่ผอมมากนะคะจะไปเร็วเพราะว่าเราไม่กินไขมันไม่กินคอลลาเจนส่วนเจมี่เนี่ยเจมี่จะมีไขมันมีทุกอย่าง muscle มีทุกอย่างเราไม่ผอมเราก็จะไม่โทรมใช่ทั้งกินด้วยแล้วก็ทาผิวดูแลผิวทุกอย่าง รับรองเลิศ
แล้วตอนนี้มีธุรกิจอะไรวะครับ
ตอนนี้เหรอคะก็มีธุรกิจมีช่องนะคะช่อง Sweet Like Lemon แล้วก็ มีธุรกิจเกี่ยวกับครีมทาผิว ใช่เดี๋ยววันหลังจะเอาไปให้
โอ้โห
<laughs> ดีไหมคะ
ดี
เอาไปให้ที่สำนักงาน
ได้ได้
ดีไหม
ได้ครับเดี๋ยวว่ากันขอบคุณมากๆล่วงหน้า <laughs> ครับผมแล้วก็ออกขายแบบทางออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวขอไลน์ ใช่ค่ะออกขายทางออนไลน์
แล้วอย่างพวกเวลามันมีงานออกร้านออกอะไรจะได้เจอเจมี่ไหมแบบกับสินค้า
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอเจมี่จะไม่ไปออกบูธใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าออนไลน์ดีที่สุดพี่ยอดออกบูธอะไม่แซ่บ
อ๋อ
ออนไลน์เนี่ยขายออนไลน์ดี
เรียกว่าคุณเจมี่นี่คือจริงๆปรับตัวกับทันยุคทันสมัยตลอด
หรอ
แล้วตอนนี้ก็เป็น TikToker ไงแล้วก็ยังแถมขายของออนไลน์ขายสินค้าของตัวเองออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบว่าชื่นชมครับ
คิดถูกแล้วนะที่ไม่เล่นละคร
อะไรนะ
คิดถูกแล้วใช่ไหมที่ไม่เล่นละคร
เปล่าเปล่าหมายถึงว่า
อายุยืนนะไม่เล่นละคร
อย่างที่บอกมันเหนื่อยมากแล้วมันก็เราก็ตั้งแต่วัยรุ่นก็อดหลับอดนอนกินไม่เป็นเวลามาตลอดใช่ไหม
พี่อะไปหาข่าวที่กองพี่ยังเหนื่อยเลยใช่ไหมโอ้โหไม่เหมือนกับมาที่นี่หรอกใช่ไหมคะแต่ว่าเนี่ยดาราที่อยู่กองเนี่ยจะเหนื่อยมากเหนื่อยมากแต่ก็ดีแล้วล่ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีเราออกมาสักคนหนึ่งมันก็มีที่ว่างสำหรับเด็กเกิดใหม่อีกที่หนึ่งใช่ไหมคะก็ให้เด็กคนอื่นเขาได้พิสูจน์ความสามารถ
ใช่ อืม
เอ๊ะแล้วภาวะละครเปลี่ยนไปด้วยตอนนี้แบบสถานการณ์ของแต่ละช่องก็มีปัญหาเรื่องอะไรเยอะอย่าง
ใช่ไหมคะเจมี่ก็ได้ข่าวอยู่ว่าเออเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทีวีไม่มีอะไร ละครนี่มาอันดับหนึ่ง คนทุกอย่างต้องจ้องดูละครแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ entertainment เนี่ยมันเยอะมาก
อืม ก็เลยแบบว่า ไม่ได้แบบจริงๆก็อาจจะไม่ได้เป็นผลอะไรเพราะว่าคุณเจนี่ก็ สวยๆอยู่ตรง TikTok อยู่แล้ว
แต่แบบได้เจอเพื่อนในวงการได้พูดคุยกันบ้างหรือเปล่าเพราะ
ได้เจอกันอยู่เรื่อยๆค่ะก็ยังแบบมีไปเจอกันไปกินข้าวไปเที่ยวกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพียงแต่ว่าไลฟ์สไตล์เราก็ไม่ได้เหมือนกับ สมัยเราเล่นละครเท่านั้นเอง
อืม
อืม
เผื่อเขาแบบประมาณว่าแบบว่าเออแบบ ทุกคนเขาลำบากนะยังต้องแบบพึ่งกับการเล่นละครหารายได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณเจมี่ ไลฟ์ทุกวัน วันไหนบ้างกี่โมงบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ไลฟ์ TikTok
คือเมื่อเจมี่พร้อมเลยอะเจมี่แบบ อยาก feel ตอนไหนเจมี่ก็กดไลฟ์ตอนนั้นบางทีตี 3ตี 4เจมี่ก็ขึ้นมาไลฟ์
โอ้โห
ใช่
เราไม่ได้มีเวลาประจ
ไม่มีเวลาประจำคือทำทุกอย่างแบบ เมื่อเราอยากทำเก๋ปะล่ะ TikTok อะเออ เมื่อก่อนต้องแบบไม่ได้นะจ๊ะตื่นตี 5:30ตื่นวิ่งอะไรเงี้ย
อืมแต่แบบยังไม่ได้ลอง PK อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ PK บ้างไหมฮะ
PK ก็เล่นเล่นค่ะเล่นเล่น
เล่นมาฮะ เออเผื่อแบบ PK กับชาวต่างชาติ
แต่ว่าแพ้ตลอด
ำแพ้ตลอด
แพ้ผู้ชายตลอด
<laughs> อ๋อ เพราะเห็นว่าชาวต่างชาติเขาเล่น PK กันแล้วก็หาแบบมาผสมกัน
ใช่ๆดาราไทยก็มา TikTok เยอะมากเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันหารายได้ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ เหนื่อยน้อยกว่าทำละครอะไรเงี้ย
อืม
อือฮึ แต่ละครมันเป็นสิ่งที่ดีนะพี่เพราะว่าละครเบื่อพูดเยอะไปไหมเนี่ย ละครเป็นสิ่งที่ดีเพราะละครเป็นสิ่งที่หล่อหลอมคนทำให้เราแบบเหมือนมีวินัยมากๆนะคะคือเจมี่ผ่านตรงจุดนั้นมาแล้วอะเจมี่เลยรู้สึกว่าเออถ้ารุ่นใหม่ๆได้มา
ครับผม
เป็นบุคลากรของ ศิลปะการแสดงอะเขาก็จะมีอย่างที่เรามีอะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้ที่ถามไปไม่ได้ถามแรงไปใช่ไหมเพราะว่าเคยเห็นเป็นประเด็นที่เขาไปพูดกันด้วยเจมี่พูดถึงเรื่องแบบ ว่าเหมือนโดนผู้ใหญ่เบรกละครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกค่ะเรื่อง
เรา เราไม่ได้ถามว่าจะเป็นใครเราจะถามแค่ว่าแบบ คือพอพูดแล้วมันมี impact ไปเหมือนกันเพราะเห็น เขาขึ้นในหลายเพจหลายเว็บอะไรเลยอะเรื่องเนี้ย
ใช่ๆมันก็ไม่มีอะไรคือตอนนั้นเจมี่ทำคลิปเจมี่ก็เคลียร์ไปหมดแล้วพี่ตรงเนี้ยแต่ก็รู้สึกว่าที่เขาแบบเดาๆกันก็ไม่มีถูกต้องเลยที่เขามาเขียนกันน่ะว่าไอ้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เลยจริงๆละครไม่มีใครเบรกใครได้หรอกมันก็เป็นแค่แบบการเหมือนกับ การเหมือนกับใส่ร้ายป้ายสีเท่านั้นเอง ของคนที่อยู่ในวงการอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าแบบยุคก่อนกับยุคเนี้ย มันยุคนี้มันมีโซเชียลมีเดียเยอะ
อือฮึ
ความเข้มแข็งของคนที่รับข่าวสารหรือว่าคน ที่เป็นดาราเองก็ต้อง มีความเข้มแข็งมากพอสมควรเพราะช่วงมันมีความไวมาก
ไวก็แบบเจอกระแสคอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยสมัยเนี้ย
ถ้าคนอ่อนไหวอาจจะแบบเสียใจแบบ ทำอะไรบางอย่างลงไปก็ได้
ใช่ อย่างสิ่งที่อย่างเจมี่โดนมาอย่างเงี้ยตั้งแต่ปี57ตั้งแต่เรื่องของการใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นอะเขาสามารถแบบ อาจทำร้ายตัวเองได้เลยอะค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราเหมือนกับกระดูกเหล็กอะเพราะเราอยู่ในวงการ ละครมาเราก็ต้องเจอเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยใช่ไหมคะมันเหมือน do it or die อะค่ะถ้าเราทนไม่ได้เราก็ตุยไปเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีทางเลือกเราก็ต้องสู้ใช่ไหมคะ ประมาณนี้
ถ้ายุคนี้คือแบบประมาณดาราหรือใครก็ได้สามารถชี้แจงผ่านออนไลน์ได้ด้วยตัวเองด้วย
ใช่ สมัยเจมี่นะ มันเป็นยุคของแบบ เด็กอยากจะพูดอะไรกับผู้ใหญ่ไม่ได้เลย ผู้ใหญ่ผิดก็ต้องถูก ใช่ไหมคะเขาทำผิดผิดศีลธรรมผิดแบบผิดข้อเท็จจริงอะไรเงี้ยเขาก็คือคนที่ถูกเพราะว่าเราต้องเลือกเขา ปัจจุบันนี้มันเป็นยุคของมวลชน มวลชนเป็นใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผู้ใหญ่ทำผิด แบบมาตรฐานสังคมหรืออะไรเงี้ย เราแม้เป็นเด็กเราก็มีสิทธิ์เรียกร้องสิทธิของตัวเองได้
ถามย้อนนิดนึงผลงานแรกจริงๆคือชิ้นไหนนะครับตอนที่เรา
โฆษณาไหมคะหรือละคร
โฆษณาอะไรนะครับ
โฆษณาหรือละครคะ
อันแรกเลยที่ในวงการเลยโฆษณา
แรกก็คือโฆษณาเล่นโฆษณา
โฆษณาอะไรไม่ทราบจำ
Eversense Roll On ค่ะ
อ๋อแต่เรา
ใช่แล้วก็เล่นหนัง Night Shock เตลิดเปิดโลงปี 1996
เรื่อง Nighty Shock
เตลิดเปิดโลงใช่ค่ะ
แต่เราจำจาก MV
เจวอย
เจลวอยกับจ้าบอันไหนก่อนไม่รู้
อ่ะ เออน่าจะจ้าก่อนนะคะใช่จ้า
ใช่จ้าบแล้วถ่ายญี่ปุ่น
ไม่ใช่
เอ้ยเมืองไทยเกาหลี
เกาหลี เกาหลี
ถ่ายเกาหลีแต่ MV เป็นภาษาญี่ปุ่นงงมาก
ไม่ตอนนั้นน่ะเกาหลียังไม่ดัง
ใช่
เอ้ยไข่ไต้หวันไต้หวัน
เอาไต้หวันไต้หวัน
ไต้หวันใช่ค่ะ
อ๋อเพราะจำได้เลยว่า โดดเด่นคือเป็นคนเอาลูกครึ่งสวยน่ารักอยู่แล้วแต่ว่าเป็นคนหน้าตาจำง่าย ยังคิดเลยว่าหน้าตาคลาสสิกนะแบบ เหมือนแบบดาราในยุคหนังเงียบเลยอ่ะ
อืมอะไรนะ
ไม่รู้มีใครเคยบอกไหม คือหน้าเหมือนว่าหน้าเหมือนฝรั่งสมัย หนังแรกๆของฝรั่งเลยอเมริกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหน้าดูโรมันโรมันเหรอ
เพราะเราเป็นอเมริกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะหน้าดูโรมันโรมันอย่างเงี้ย
ไม่ ดูโรมันด้วยดูเหมือน
อ๋อหนังขาวดำอย่างเงี้ยเหรอ
หนังขาวดำดูเหมือนดาราหนังเงียบอ่ะมองไม่
หนังเนี่ย
หนังเงียบมันจะแบบ over acting หน่อยแต่ว่ามันจะมีความสวย glamour มันเหมือน glam อ่ะมันมีความ glam อันนี้ไม่แกล้งอวยจริงๆ
ค่ะ
ยังคิดเลยว่าถ้าเกิดแบบ ทำขาวดำแล้วทำเป็นหนังเงียบได้แบบ เจมี่ก็กลืนกับฝรั่งสมัยนั้นเลยเหรอวะ นะครับอ๋อก็เลยเป็นเพลงจ๊าบเนาะ
ใช่
แต่ว่ายืนยันอีกทีเราไม่ได้ขยี้นะว่าที่เราตอนนี้ไม่อยากแสดงนี่เป็นเพราะว่าเหนื่อยมากกว่าไม่ได้เป็นเพราะเรื่องผู้ใหญ่หรือไม่ได้เป็นเพราะเรื่องอย่าง10 ปีก่อนที่บางทีมันตอนนั้นมันมีกระแสข่าวแรงนี่ไม่ได้เป็นเพราะเรื่องนั้นใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเพราะว่า
แล้วเราก็ไปด้วยกันนะงานนั้นนะ <chuckles> ใช่งานที่ชุดเป็นเหตุอะนะ
กระแสข่าว อ๋อใช่ไหมเออ ใช่ๆงานนั้นก็คือเป็นงานพรีเซนเตอร์งานแบบงานจ้างงานอะไร
แต่สวยมากนะ
จริงเหรอ
สวยมากแต่คงไม่กลับไปแต่งนะ
ใส่เร็วไปนิดหนึ่งถ้าใส่ยุคเนี้ยไม่เป็นไรหรอก
เป็นผู้มาก่อนการเนี่ย ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดนะก็ยังหวังว่าถ้าเกิดมีบทดีๆหรือยังไงก็จะได้เห็นอยากได้เห็นอย่างน้อยก็ซีรีส์ออนไลน์ก็ยังดีอ่ะ
เหรอ โอ้ดีใจนะคะที่มีคนคิดถึงการแสดงดีใจมากๆเลย
อีกเยอะเลยหลังเราว่าหลังกล้องคือคนในโซเราว่าคนอีกเยอะที่ยังคิดถึงเราว่า
ค่ะ
ยังอยากเห็นเนาะยังไงก็ฝากหน่อยครับช่องทาง
อ๋อโอเคได้ค่ะก็ใครที่อยากเจอนะคะก็ไปดูที่ช่อง TikTok นะคะ Sweet Like Lemon ได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ